เอาละครับผมก็กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม JTR Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนทำปืนใหญ่นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ของที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ เอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับผมจะเอาบล็อกนี้นะครับ แล้วก็ slab อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ผง redstone แล้วก็เอาอันนี้นะครับ แล้วก็คันโยก ก็ระเบิด ที เอ็น ที แล้วก็ถังน้ำนะครับ วิธีทำก็คือให้เรา วาง บล็อกเป็นตัว U คว่ำก่อนนะครับ ตัว U คว่ำแบบนี้นะครับ แล้วก็วางน้ำลงไปนะครับ เราจะรู้ว่าน้ำมันไปสุดตรงไหนนะครับถ้าเรารู้แล้วว่าน้ำไปสุดตรงไหนแล้วก็ วางบล็อกจากตรงนั้นนะครับผมจะวาง จาก ที่น้ำมันสุดนะครับ น้ำมันไหลไปสุดตรงไหนนะ วางมาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาสแลบวางตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง ที เอ็น ที ไปเลยนะครับ แล้วก็วางตรงนี้นะครับให้มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็วางบล็อกหนึ่งบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาอันนี้นะครับวางไปแล้วก็โยกให้สุดนะครับ แล้วก็ วางผง redstone แบบนี้นะครับให้ไปถึง ถึงแค่นี้พอนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางผง redstone มาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็วางคันโยกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็นตอนเช้าก่อนครับ มันจะมืดแล้ว อ่ะแล้วกดคันโยกเลยครับ ครับ ระเบิดก็จะไปตรงนู้นนะครับ ผมขอรออีกรอบนึงนะครับ เอาใหม่นะครับ กดเลยครับ โอ้ สลามโดนตีนะ ไปนู่นเลยนะครับ ก็เอาไปลองทำตามกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผม JTR Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ กดติดตามคลิปนี้แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงห้าไลค์ด้วยนะครับ
กดตูดด้วยนะครับ กดตูดด้วยครับ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
กดที่กับตูดด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
กดที่กับตูดด้วยนะครับ